นักวิจัยพบความผิดปกติในสมองของคนที่เคยพบเห็น UFO หรือคนที่เคยเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว เกิดอะไรขึ้นกับสมองของคนที่มีประสบการณ์การพบเห็น UFO และเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว อะไรที่ทำให้เกิดความผิดปกติในสมองของคนเหล่านี้ พวกเขาถูกเอเลี่ยนเล่นงานที่สมอง หรือมีความพยายามลบความทรงจำ หรือทำอะไรบางอย่างกับสมองของพวกเขาหรือ มีงานวิจัยที่น่าตกตะลึงเกี่ยวกับผู้พบเห็น UFO และมีประสบการณ์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เมื่องานวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่า สมองของผู้ที่เคยพบเห็น UFO และมีประสบการณ์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว มีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาถูก UFO และมนุษย์ต่างดาวเล่นงานที่สมองหรือไม่ ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดวิเคราะห์สมองผู้ที่อ้างว่าเคยเห็น UFO และพบความผิดปกติ ดร.แกรี่ โนแลน ศาสตราจารย์ด้านพยาธิวิทยา จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เจ้าของงานวิจัยมากกว่า 300 ชิ้น และถือสิทธิบัตรของสหรัฐกว่า 40 รายการ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ 8 แห่ง และได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งใน 28 นักประดิษฐ์ชั้นนำของสแตนฟอร์ด ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Voice โดยเปิดเผยว่าเขาใช้เวลาร่วม 10 ปีในการวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ หรือ UAP ก่อนหน้านี้ศาสตราจารย์โนแลนได้พบกับสตีเวน กรีเออร์ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่อ้างว่ามีโครงกระดูกเล็กๆชิ้นหนึ่ง เป็นโครงกระดูกมนุษย์ต่างดาว และโนแลนต้องการที่จะพิสูจน์ จึงติดต่อไปเพื่อทำการตรวจสอบด้านชีววิทยารวมถึงยีนในกระดูก ซึ่งท้ายที่สุดก็พบว่าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว เป็นกระดูกของมนุษย์ธรรมดา ซึ่งน่าจะเป็นข้อพิสูจน์ว่า ศาสตราจารย์โนแลนไม่ได้เป็นผู้ที่คลั่งในเรื่องมนุษย์ต่างดาว และวิเคราะห์ตามหลักฐานที่มีจริงโดยไม่มีความโน้มเอียงใดๆ หลังจากนั้นโนแลนก็ถูกพูดถึงอย่างมาก และเป็นที่รู้จักในด้านนี้ เขาได้รับการติดต่อจาก CIA และบริษัทการบินต่างๆ ที่ต้องการให้เขาช่วยวิเคราะห์นักบินที่อ้างว่าพบเห็นวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ ทั้ง UFO และ UAP วัตถุอวกาศที่ไม่ปรากฏชื่อตามคำนิยามของสหรัฐ พวกเขาถูกระบุว่าเกิดความเสียหายที่สมองอย่างหนัก โนแลนกล่าวว่าผลของการวิเคราะห์ ตรวจสอบนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินที่อ้างว่าพบเห็น UFO และ UAP พบว่าสมองบางส่วนของพวกเขาได้รับความเสียหายอย่างน่ากลัว โดยมีหยดสีขาวขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วไป ซึ่งโนแลนระบุว่าเป็นเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว คล้ายกับผล MRI ของคนที่เป็นโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง จากการ MRI สมองของพวกเขาเห็นได้ชัดเลยว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ นอกจากนี้ในบางเคสยังพบความผิดปกติของคาเดเต้นิวเคลียสและพูตาเมน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ความทรงจำและการเคลื่อนไหว จากกลุ่มตัวอย่างประมาณ 100 คนที่โนแลนเรียกว่าเป็นผู้ป่วย ในจำนวนนี้เกือบทั้งหมด เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลหรือคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของสหรัฐ รายงานระบุว่าผู้ป่วย1 ใน 4อ้างว่าเคยพบเห็น UFO หรือ UAP วัตถุที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยพวกเขาจำนวน1 ใน 4ที่อ้างนี้เสียชีวิตจากอาการป่วย และส่วนใหญ่พบว่ามีอาการเหมือนกับฮาวาน่าซินโดรม สำหรับฮาวาน่าซินโดรมคือปรากฏการณ์ที่เกิดอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้ วิงเวียน หูอื้อ เป็นความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นที่ไม่มีใครตอบได้ว่าเกิดจากสาเหตุใด โดยต้นกำเนิดมาจากเจ้าหน้าที่ CIA ของสหรัฐจำนวนหลายคนมีอาการดังกล่าว ซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองและบุคลากรทางทหารของสหรัฐ รวมทั้งครอบครัวของพวกเขา หลายคนเกิดอาการป่วยที่แปลกประหลาดนี้ มันถูกตั้งชื่อว่าฮาวาน่าซินโดรม จากการที่มันเกิดขึ้นกับบุคลากรของสหรัฐในฮาวาน่า เมืองหลวงของคิวบา อย่างไรก็ตามโนแลนกล่าวว่า ผล MRI ของผู้ป่วยบางคนในอดีตพบว่าพวกเขามีความผิดปกติเหล่านี้ก่อนที่จะพบเห็นปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ และพบว่าบางคนชัดเจนว่าเป็นมาตั้งแต่เกิด ด้านดร.คิด กรีน ระบุว่าผู้ป่วยจำนวนมากกล่าวว่าเขาได้ยินเสียงแปลกๆหึ่งๆในหัวและมีอาการป่วย หลังจากที่พวกเขาอ้างว่าได้พบเห็นปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ ทั้งนี้นาซายังไม่ละทิ้งความเป็นไปได้ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตนอกโลก แม้ว่าจะยังไม่พบหลักฐานที่น่าเชื่อถือและชัดเจนมากพอก็ตาม แต่นาซามีภารกิจที่จะทำงานเพื่อค้นหาสัญญาณของชีวิตนอกเหนือจากโลก ส่วนสภากองเกรสของสหรัฐก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับ UFO และเปิดเผยเรื่องราวมากขึ้น มีเรื่องราวที่เหลือเชื่อที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ และสร้างความสนใจให้กับคนที่ติดตามเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว ตอกย้ำความเชื่อที่ว่ามีมนุษย์ต่างดาวกลุ่มหนึ่งที่ลักพาตัวมนุษย์ไปเพื่อทำการทดลอง การผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างมนุษย์โลกกับมนุษย์ต่างดาว พัฒนายีนให้แข็งแกร่ง เพื่อปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของโลก หญิงสาวชาวอเมริกันคนหนึ่งอ้างว่าเธอถูกมนุษย์ต่างดาวนำไข่ของเธอไป และเธอมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ มีชาวอเมริกันมากมายที่อ้างว่าตัวเองเคยถูกลักพาตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาว แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ได้ แต่ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ หญิงสาวรายหนึ่งอ้างว่าตนเองได้ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป แถมยังบอกว่าเธอสามารถพิสูจน์ได้อีกด้วย ชีล่า ลูมิลา รีจอยส์ หญิงสาวที่กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ หลังจากที่เธอได้เปิดเผยว่าตัวเองเคยถูกมนุษย์ต่างดาวมาที่บ้านของเธอเมื่อ3 ปีก่อน เธอเล่าว่าทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อ3 ปีก่อนในปี 2018 หลังจากที่เธอกำลังจะนอนหลับอยู่บนโซฟา เธอพบว่าตัวเองเป็นอัมพาตและไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ ฉันตัวแข็งและขยับร่างกายไม่ได้เลย ฉันมองไปที่ประตู แล้วมันก็เปิดออก มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นร่างคล้ายกับมนุษย์ที่ดูเหมือนโฮโลแกรม ชีล่าอธิบาย หลังจากนั้นสิ่งที่เธอไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เธอถูกนำตัวไปสถานที่หนึ่ง และถูกตรวจสอบด้วยอะไรบางอย่าง ซึ่งเธอได้ทราบภายหลังว่าเธอได้ถูกนำไข่ออกจากรังไข่ เธอกล่าวความรู้สึกว่าในตอนนั้นมันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ ร่างร่างหนึ่งบอกกับฉันว่าคุณจะมีลูกเป็นลูกผสม3 คน คุณได้ถูกนำไข่ออกไป3 ฟองแล้ว ชีล่ากล่าว ตอนแรกฉันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน จนกระทั่งฉันได้พบร่างนี้ และบอกกับฉันในเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวฉัน และสัญชาตญาณของฉันก็บอกว่าฉันควรเชื่อในสิ่งที่เขาบอก จากนั้นมาฉันก็กลายเป็นคนที่ลดละเลิกจากสิ่งเร้าและอบายมุขทุกอย่าง แอลกอฮอล์ บุหรี่ คาเฟอีน ฉันเริ่มออกสู่ธรรมชาติมากขึ้น และดูแลตัวเองมากขึ้น ฉันลงเอยด้วยการเปลี่ยนชื่อทั้งหมด เพราะเหตุการณ์นี้กระทบกระเทือนจิตใจฉันมาก ฉันไม่เคยเต็มใจให้ถูกนำไข่ออกไปเลย พวกเขาเอาไข่ฉันไป3 ฟอง ชีรากล่าว ส่วนหลักฐานที่เธออ้างว่าสามารถพิสูจน์ได้นั่นก็คือ รอยแผลเป็นที่รังไข่ที่สามารถมองเห็นได้จากการอัลตราซาวด์เป็นแผลเป็นที่เกิดจากการที่เธอถูกนำไข่ออกไปจากร่างกาย โพสต์ของเธอในโลกออนไลน์กลายเป็นกระแส มีผู้เข้าชมมากถึง 4 ล้านวิว และมีคนกดไลค์จำนวนมาก เรื่องราวทั้งหมดของเธอได้ถูกอธิบายเสริมในอีก 4 คลิปตามมา คลิปสุดท้ายของเธอสรุปว่า คุณสามารถเชื่อฉัน หรือคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่อาศัยอยู่ในความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์ และบางคนใช้ชีวิตอย่างมีจิตวิญญาณ และประสบการณ์บางอย่างก็เปลี่ยนชีวิตผู้คนได้จริงๆ แน่นอนว่าผู้คนส่วนใหญ่ต่างคิดว่าเรื่องของเธอมันน่าเหลือเชื่อเกินกว่าที่จะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ในขณะที่ผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เคยมีประสบการณ์คล้ายคลึงกับเธอ เชื่อในสิ่งที่เธอพูด แต่ก็มีผู้คนอีกเป็นจำนวนมากที่เชื่อว่าเรื่องราวของเธอไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ